ใครครับโปแลนด์ เลวันดอฟสกี้เปิดแพ็กตามล่านักเตะโคปาอเมริกากันครับนี่เลยครับตัวที่อยากได้คาร์ลอสโรนัลดินโญ่นะครับโอ้โหแต่ละตัวโหดทั้งนั้นครับ มากันเลยดีกว่าครับแพ็คแรกครับไปครับ ทีที่สองครับ ไปเลยครับไม่รอช้าครับแสงเดียวพอครับ ปึ้มไปเลยครับ วองไหมครับ โอ้โหอะไรเนี่ยเฮ้ย อย่าบอกนะว่าเป็นโอ้โหนึกว่าเป็นไอ้นี่ โอ้93นะครับโอ้โหไปต่อครับ นี่นะครับแพ็คนี้ต่อครับขายได้ครับ 4,000 เพชรครับ ไปครับ ข้อเสนอประจำวันของโคปาแสงเดียวเหมือนเดิมครับไปลุยกันเลย ซึบ90 โอเคครับไปกันต่อครับ นี่ครับเหมือนเดิมครับ มีหลาย ID นะครับมาดูนะครับว่าจะได้สัก ID ไหมครับมาครับไม่ต้องรอไม่ต้องรอแสงเลยครับไปครับ เฮ้ยอุรุกวัย CM เบลเบโอ้โหนึกว่าเบลเบเด้ เอาไปต่อครับ ไปเปิดแพ็ค 8,000 บ้างครับ เฮ้ยเอา 4,000 ก่อนแล้วนะครับไปครับโคปาครับไปต่อเนื่องครับ ไม่ต้องรอครับพูดพร่ำทำเพลงโอ้โห90แต่แพ็คนี้แพ็คสุดท้ายครับขอสัก3แสงแล้วกันครับ ไปครับ มาดูนะครับ1แสงครับ เราลองครับเอาแสงครึ่งพอครับวอล์กครับ ไม่วอล์กแล้วครับ โอ้โห89ครับโอ้โห ไปแล้ว2 ID ไม่ได้อะไรเลยนะครับไปต่อ ID 3ครับ มาครับมาลุยกันต่อครับ นี่เลยครับ มาดูนะครับโรนัลดินโญ่จะมาไหมครับ ไปครับ มาครับโคปาคาร์ลอสคาร์ลอสคาร์ลอส โอ้โหอเมริกาโกเฮ้ย โอ้โหแมตต์เทอร์เนอร์ครับไปกันต่อครับ แพ็คไหนดีครับ เอานี่ก่อนแล้วกันครับข้ามมายูโรหน่อยครับ อุ้ยโอ้โหกดผิด โอ้ย ไปไปเลยครับแสงเดียวพอครับยูโร มาครับตัวใหม่มาแล้วกันครับ ใครครับโปแลนด์ เลวันดอฟสกี้โอ้โหไม่ใช่ด้วยเอ้าใช่ครับ97เลยครับ ไหนอะโคปานี่ครับ โคปาแพ็คสุดท้ายครับ88โอ้โห88มันลุ้น ไม่น่าลุ้นเลยครับ90ดีกว่า ยูโร90บวกดีกว่าครับ4,000เพชรครับไปครับ ชึบ มาครับมาดูนะครับ ไม่วอลอีกแล้วครับ โอ้โห90โกครับ เหลือ4,900ครับไปแพ็คไหนดีครับ แพ็คนี้ครับแพ็คสุดท้ายครับ4,000เพชรครับไปครับ มาครับมาดูนะครับ โอ้ยวอลครับสวิตเซอร์แลนด์โกซัมเมอร์93ครับ ไปครับเหลือแพ็คไหนครับ อ๋อนี่ครับไปแลกตัวกันต่อครับนี่ครับต่อเวลาพิเศษครับครับแพ็คนี้ครับไปครับ ลุยกันเลย โอ้โหเกลือจัดครับอย่าไปเปิดเลยนะครับ ไม่คุ้มเลยครับโอ้ โอเคครับได้ดีสุดเลวันดอฟสกี้ครับ ถ้าชอบใจฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ